นายกญี่ปุ่นงานเข้าประกาศเปลี่ยนตัวครม.กระทันหันเซ่นปมอื้อฉาวเรื่องการเงิน และก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีดราม่าลูกชายใช้บ้านพักหลวงจัดปาร์ตี้ส่วนตัว จนต้องปลดจากตำแหน่งเลขาพ่อ กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town อีกครั้งเมื่อจู่ๆฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ออกมาประกาศเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาว่า เขาจะเปลี่ยนตัวคนในคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วในรอบ 16 เดือน นับตั้งแต่เขาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี สาเหตุหลักก็มาจากเรื่องอื้อฉาวด้านการรับเงินสินบนมากกว่า 500 ล้านเยน หรือว่าราว 150 ล้านบาท ผ่านกิจกรรมระดมทุนที่ 1 ในกลุ่มย่อยของพรรค LDP หรือพรรครัฐบาลจัดขึ้นตลอดระยะเวลา 5 ปีจนถึง 2021 ซึ่งเรื่องอื้อฉาวทางการเงินนี้เองก็เกี่ยวข้องกับการระดมทุนของพรรค LDP ครั้งนี้ ส่งผลกระทบต่อการสนับสนุนของสาธารณชนต่อรัฐบาลชุดปัจจุบัน ล่าสุดรัฐมนตรี 4 คนประกาศลาออกจากรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วเมื่อวานนี้ ประกอบด้วยฮิโรคาสุ มัตสึโนะ หัวหน้าโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตำแหน่งระดับรัฐมนตรี ยาสึโตชิ นิจิมุระ รัฐมนตรีเศรษฐกิจ การค้าและอุตสาหกรรม อิชิโร มิยาชิตะ รัฐมนตรีเกษตร ป่าไม้และประมง และจุนกิ ซูซูกิ รัฐมนตรีมหาดไทย โดยมัตสึโนะระบุเหตุการลาออกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการก่อให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการด้านนโยบาย
政治資金について、現在、さまざまな指摘がなされ、その結果として国民の政治に対する信頼が揺らいでおり、また私自身の政治資金収支報告書についてもさまざまな指摘がなされている中、国政に遅滞を生じさせないよう、本日、内閣官房長官の職を辞したいと岸田総理に申し上げ、辞表を提出いたしました。
ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเดียวของคิชิดะนะคะ ก่อนหน้านี้โชทาโร่ คิชิดะ อดีตเลขาธิการบริหารฝ่ายกิจการการเมือง ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของเขาก็เพิ่งถูกปลดออกจากตำแหน่ง หลังจากที่ใช้บ้านพักนายกรัฐมนตรีจัดปาร์ตี้ส่วนตัวเมื่อก่อนสิ้นปีที่ผ่านมาค่ะ กรณีนี้โชทาโร่ใช้บ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจัดปาร์ตี้ส่วนตัวเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และภาพงานฉลองรื่นเริงนี้ก็ไปปรากฏอยู่ในนิตยสารทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานี่เอง เขาก็ต้องประกาศลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย จากปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเหล่านี้ก็ทำให้ตัวผู้นำญี่ปุ่นเองและรัฐบาลก็ต่างมีคะแนนนิยมลดต่ำลง ซึ่งในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็จะมีการเลือกตั้งผู้นำพรรค LDP คนใหม่ด้วย ก็ต้องมาดูกันว่าคิชิดะจะสามารถรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้หรือไม่ค่ะ ส่วนการเลือกตั้งทั่วไปของญี่ปุ่นที่จะหาผู้นำจะจัดขึ้นในปี 2025